อีตัวเล็กนี่ อีตัวเล็กนี่ ถ้าเม้นสร้างสรรค์ไม่ได้ เก็บปากไว้กินปลาทูนะคะ เก็บปากไว้กินปลาทูเลยค่ะ นะคะ วิสัยทัศน์หล่อนกับวิสัยทัศน์ฉันคนละเรื่องกันค่ะ ฉันยังมีอะไรจะทำอีกตั้งเยอะแยะข้างหน้านี้ค่ะ หล่อนต้องตื่นก่อน หล่อนต้องตื่นก่อน อย่าหลับลึก ไหน สวัสดีค่ะ
นี่ที่ปรับใหม่ล่าสุด
นี่ครับอันนี้หน้าต่างที่ปรับใหม่
อ่ะดูมุมนี้ก่อนก็ได้
อันนี้คือข้างบนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับหน้าต่างผมปรับขอบจากนี้ขอบมันต่ำปรับให้เสมอด้านบน แล้วก็แต่งแนวหน่อย เพื่อเบรก
ก็คือจะ เอาเข้าอีกใช่ไหมคะ
หน้าต่างจะเพิ่มความสูงไปอีกหน่อยหนึ่ง
เพิ่มความสูง
เพิ่มความสูง
เท่ากับตัวนี้
ให้ระดับเดียวกับตัวนี้ที่เราจะ
แต่ว่าความกว้างอะความกว้างเหมือนเดิมเท่าเดิม
เหมือนเดิม
ครับ
ความกว้างเท่าเดิม
จะบีบให้แคบก็ได้เพราะมันเป็นเหมือนทำเป็นแบบบานสองบานนะครับบาน
อ๋อแบบโอเค
ปิด
โอเค ทุกคนช่วยดูหน่อยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหน้าต่างอันนี้เนาะคะใช่ไหมคะค่ะ
ที่เพิ่มมาตรงห้อง แต่งตัว
หน้าต่างห้องแต่งตัวโอเคเข้าใจค่ะ เข้าใจ
แล้วก็จะมีบัวคาดตรงนี้นะครับ
ใส่บัวนะสรุปใส่บัว โอเค
ถ้าเป็นรูปที่แต่งแล้วก็จะ ประมาณนี้
อ๋อ
นี่ภาพที่แต่งแล้วจะประมาณนี้
อันนี้ฝั่งไหนเนี่ย
ฝั่งนี้แหละครับ
ตรงนี้ครับ
อ๋อฝั่งนี้ โอเค โอเคค่ะ
พอได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
ถ้าไม่โอเคตรงไหนปรับได้นะครับ
ไม่ค่อยชัด อันนี้มันมองจากมุมข้างเนาะ โอเค ทุกคน ลองดูช่วยกันดูอันนี้เป็นมุมข้างค่ะเนี่ยมุมข้างตรงนี้ มุมข้าง ประมาณนี้ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นไอ้นี่ตรงครัว
แล้วก็จะมีเพิ่มครัวมาโอ๊ตหมุนไป
นี่ทุกคนมันจะเป็นแบบนี้นะนี่เดี๋ยวขอโทษทีนะคะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้มันจะมีอีก step หนึ่งตรงนี้เห็นไหมนี่ หลังคานี่หลังคาครัวเนาะตอนนี้ก็จะเป็นตรงที่ซักล้าง
หมุนได้ไหมครับเลื่อนมา
ที่อะไร ที่ซักล้างนี่เป็นแบบนี้
ในโซนซักผ้า
เป็นแบบนี้ อย่างนี้
แล้วที่หลังคาที่เพิ่มมาเป็นห้อง
ห้องนี้
ซักผ้าตรงนี้
นี่แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ห้องเก็บ
คือแต่ผมต้องอย่างเงี้ยผมต้องปรับหน้าต่างเดินไปข้างหลังนะครับ ผมต้องปรับหน้าต่างขึ้นมันติดครับ ไม่งั้นมันกด ลงมา
กดเยอะมันก็ไม่สวยนะ ภาพสามมิติค่ะทุกคน ภาพสามมิติ อ่ะสนใจก็บริษัทบรรลบอาร์คิเทคนะคะ ถ้ามาจากดิฉันมีส่วนลด 50% ค่ะ
มาแล้วนะครับที่ระยองนะครับกำลังออกแบบ
มีส่วนลด 50% ค่ะ
เนี่ยมุมเนี้ยผมต้องปรับหน้าต่างบานนี้ขึ้นไปอีก
อ่ะ
เพราะว่ามันเกยชายคา
อ๋ออันนี้ใช่ไหมเอาขึ้นได้เลยพี่บรรลบเพราะว่าหนูรู้สึกว่าแดดเข้าเยอะอยู่
ใช่ครับ งั้นผม
มันจะได้ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเลยขึ้นไปอีกได้เลย แดดเข้าเยอะอยู่เพราะว่ามันมีทั้งตรงนู้นอีกมันมีทั้งช่องนู้นอีก ช่องนี้เอาเข้าไปได้เลย
ครับเพราะตรงนี้เราไม่นี่อยู่แล้ว
เอาขึ้นไปได้เลย
แต่คุณแมรี่ชอบใช่ไหมครับที่มันเป็น step นี้
ใช่นะหนูต้องการให้มันเป็น step แบบนี้ต้องการให้หลังคามันไล่ step กัน
ไล่แล้ว step ลงมา
ใช่ใช่มันจะได้แบบดูมีอะไรไง
หมุนไป ไฟมันใหญ่ไฟมันหนัก โอ เค
อืมอันนี้ฝั่งโน้นอ่ะ
อันด้านข้าง
ด้านข้างนี้
ฝั่งโน้น ตรงนี้
เดี๋ยวจะมี เล่น ตรงนี้มาอีก ลงมาเนี่ยครับจะเป็นแนวใช่ครับ
อ๋อทำอันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ใช้อะไรอ่ะพี่บรรลบที่มันเป็นอย่างเงี้ย
เป็นอิฐนะครับ ที่บุญถาวรมีอยู่ผมถึงอยากให้ไปดูวัสดุมันมีหลากหลายฮะมันมี
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดู
ลายใหญ่ลายเล็กใช่
เล่นอิฐใช่ปะ ให้มันดูแบบ
เหมือนอิฐแปะผนังนะครับอิฐโบราณ
ดูสวยนะ มีความมินิมอลนะคะทุกคน <laughs> เอาวันเดี๋ยวนี้เขาต้องมีแบบให้ดูอยู่แล้วเดี๋ยวนี้มีสามมิติหมดทุกคน สร้างบ้านไม่มีแบบให้ดูได้ไงอันนี้จะเป็นห้องนะคะทุกคนนี่ข้างหน้าข้างบน ห้องทำงานข้างบนอันนี้ห้องข้างล่าง นี่เห็นไหมตกแต่งสวยจะตาย นี่ข้างหน้า สวย สวยค่ะ สวยค่ะ นี่อันนี้จะเป็น ข้างหน้าเต็มๆจะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน นี่ ต้องออกมาให้ได้แบบนี้นะ ต้องออกให้ได้แบบนี้นะห้ามหลุดธีมนะพี่มันลบ
ใช่ครับ
นี่แบบนี้ใช่ เน้นความแบบเรียบๆหรูๆ โชว์อิฐโชว์ไม้
ใช่ครับ
โชว์ลายอิฐโชว์ลายไม้มันจะเข้าคอนเซปต์บ้านที่เราอยากได้
มีแต่ของแพงๆทั้งนั้นเลยครับ
ใช่โชว์ลายอิฐโชว์ลายไม้
เดี๋ยววันนี้จะให้ไปดูราคาครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปนี่ต้องมีปาดเหงื่อกัน ของตกแต่ง
ของตกแต่งเยอะมากเลย
อย่าเอาใส่เยอะนะจะมีบวกเพิ่มไม่ได้นะพี่มันลบ ไม่มีจ่ายนะคะบอกก่อน
มีขู่ด้วย โอ้ลองเปิดรูปที่พี่ส่งไปในไลน์กลุ่มได้ไหมมันเป็น
แล้วกำแพง
มัน
ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ
กำแพง
ตัวกำแพงยังเนาะ
คุณเก่งส่งมาผมกำลังให้เขาแก้ นี่มองจาก top view บ้านเราอยู่นู่น เดี๋ยวให้เขาย้ายประตูมาอันนี้เขายังเข้าใจผิดอยู่ จะย้ายประตูมานี่ใช่ไหมครับ
ฝั่งเดียวพอ
ปื๊ดแล้วก็จะเลี้ยวมานี่ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ตัวโรงงานใช่ไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวผมให้เขาทำจากนี่ไปนี่
ประมาณนั้นใช่ใช่ใช่ ใช่
เราออกมาไกลนี่ก็ออกมาไกลเกินมั้ง
ต้องขยับไปได้พี่มันลบขยับไปได้ใช่
ขยับ ขยับไกล
ขยับเข้าไปได้ค่ะ ไม่ต้องให้มันไปติดไอ้นี่เกินข้างหน้าเกิน
อันนี้สถาปนิกเขาออกมาทางหน้าเกิน อัน
นี่รั้วที่เขา
นี้คุณเก่งเขายังเข้าใจผิดว่าที่เราจะมีคาเฟ่เราจะวนออกสองข้าง
อันนี้แบบเดิม
แบบเดิม
ที่ทำไว้แบบเดิมไม่เอา เอาเป็นกำแพงทึบไปเลย อันนี้แบบ
นี่ render แล้ว
ที่ render แล้ว
นี่ทุกคนนี่
มีเอาผาดนะ
เข้าใจหาอะไรมาใส่นะพี่วันลบเนี่ย
นี่ render
เอาผาดป้ายแดง ใช่ไหมทะเบียน7662
เอาทุกคนแคปไว้ก่อนว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ไหม ทุกคนแคปไว้เพื่อเป็นหลักฐานให้ด้วยนะคะ
สวยกว่าในรูปครับของจริง
ว่ามันจะออกมาประมาณนี้ไหมเนี่ยมันจะมีแบบซี่ไม้อะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ย ใช่ญี่ปุ่นถูกต้องค่ะก็ต้องการมันเป็นแบบโซนแบบนี้เนี่ยแบบอบอุ่นไง อบอุ่นให้มันแบบคุมโทนหมดละตั้งแต่กระเบื้องหลังคาแล้วคุณเห็นไหม ไม่มีแบบสีแบบฉูดฉาดไม่มีเลย ให้มันกลมกลืนหมดเลย ไม้อิฐ นี่ อันนี้มุมข้างในห้องนอน มุมข้างห้องนอน อันนี้ข้างบนนะ
มุมบน
มุมบนสวยอะ มุมบนสวยอะถ้าติดหลังคาสองอันนี้ สวย
นี่แหละ
นี่ทุกคนนี่ข้างหลังนี่ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ ข้างหลังสวยนะนี่เห็นปะ
ถ้าถูกใจแล้วเดี๋ยวจะได้
เป็นแบบนี้เลย
ทำรายการแล้วก็ให้ช่างล็อกทำ
นี่ข้างหลังเป็นแบบนี้เลย
ตรงนี้ต่อเลย
นี่ครับตัวนี้ที่ขยับหน้าต่างขึ้นไปก็จะเป็น
จะขึ้นไปขยับได้เลยขยับได้เลยเพราะว่า ยิ่งมันอันนี้เยอะมันก็จะยิ่ง ถ้ามันร้อนอ่ะมันก็จะ เพราะว่าเรามีบ้านเรามันมีช่องเยอะช่องหน้าต่างอ่ะเยอะเราเพิ่มตรงนู้นอีกแสงก็เข้าได้ เอาขึ้นไปอีกได้เลยค่ะก่อไปอีกได้เลย
confirm แบบเลยนะครับผมจะได้เอารถเจาะผมจะเข้ามาเจาะบ้านลูกค้าอีกหลังหนึ่งวันศุกร์ผมจะได้เอามาเจาะนี่เลย
ได้ค่ะเอาตามนั้นเลยเอาตามแบบนั้นเลย แล้วก็มีหน้าต่างอยู่เนาะ
มีหน้าต่างอยู่ฝั่งข้าง
ไม่ใช่ห้องที่เราจะทำใหม่ไอ้ที่เราจะทำใหม่
มี
ไอ้ที่เราจะเพิ่มอะค่ะ
มี
นี่อ๋อมีนี่ไง ใช่ใช่ต้องมีหน้าต่างเข้าเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อ เก็บของให้แสงมันเข้าหน่อยไม่งั้นมันอับ มันจะชื้น ไม่งั้นเดี๋ยวมันชื้น เดี๋ยวมันชื้น โอเค
ก็คือบานเปิด
ใช่ค่ะ
บานเปิดสองบานพอไหมครับ
พอ เพราะว่ามันแค่ห้องเก็บของค่ะเอาไว้เก็บนู่นเก็บนี่แต่ว่าอยากให้มันมีแสงเข้าหน่อยเผื่อมัน กันมันจะชื้นมันจะอะไร กันความชื้นความอะไร มีอันไหนจะถามไหมสงสัย จะปรับแก้ถ้าได้ถ้าตอนนี้นะ
หัวใส
หัวใสเหรอตายแล้ว อ่ะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูอันนี้ พรุ่งนี้ไปดูวัสดุให้มันจบซะเขาจะได้ ถ้ามัน ตกลงได้เร็วมันก็สั่งได้เร็วนะพี่มันลบนะ
ใช่ครับ สั่งของมารอผมก็สามารถสั่งได้เลยไงครับของมารอตอนนี้ก็รอช่างอย่างเดียว ถ้าไม่งั้นก็จะกลายเป็นรอกันไปรอกันมา บางทีบางอย่างของมันสั่ง ไม่มีเลย พาไปดูพวกว่าพวกอะไรด้วยว่า เพราะปกติ
เขาออกหมายถึงว่าไอ้บุญถาวรเขาก็สามารถออกแบบให้เราเห็นได้เลยใช่ไหมว่า
เห็นเลยครับน้ำเปิดโปรแกรม
ว่า
เขาจะเป็น 3D แบบนี้ให้เราเห็นเลยคือสามารถทำแล้วขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยีมันล้ำ
อ๋อ
แต่น้องคนนี้ทำเก่งผมคือเขาจะล็อกไว้ทำกับบริษัทผมอะไรเงี้ย
อ๋อคือเขาอยู่นู่นอยู่แล้ว
ใช่เขาอยู่ที่นั่นอยู่แล้วที่
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ โอเค
บุญถาวรก็จะมีเซลล์มีน้องโรเบิร์ตอยู่แล้วก็มีน้องที่ทำ
อย่างนี้
3D อยู่
โอเคค่ะอย่างนี้ค่อย
แต่ผมก็จะเอาสถาปนิกเรากับ interior ของเราไปช่วยเลือกด้วย
ไปด้วย
แล้วเราก็จะเห็นแล้วก็ไม่ถูกใจเราก็เปลี่ยนได้ตรงนั้นเลยครับ มันจะ มันคล้ายๆเราที่เราไปออกแบบที่ออฟฟิศผมแหละ
อืม
มันจะง่าย เราจะได้มีแบบเวลาตัดสินใจ เดี๋ยวเราไม่ถูกใจปุ๊บเราจะได้มีเวลา อยากให้ไปเลือกเร็วๆเพราะปกติผมก็ทำช้าอยู่แล้ว
<laughs> อย่าช้าเลยค่ะเพราะว่าเราของเราอีกหลายอย่างเหลือเกินอ่ะ
ปกติผมไม่ช้าเดี๋ยวผมจะช้าไปกันใหญ่ไง
อยากให้สักไม่เกินต้นพฤษภาปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย เข้าอยู่ได้ อะไรแบบเนี้ย
ผมว่าเก็บข้อมูล
ใช่ค่ะไม่อยากให้ไม่เกินพฤษภา ไม่อยากให้เกินพฤษภาปีหน้าเข้าอยู่ได้
ทำได้ครับถ้าเรามีของเราไม่ได้รออะไรถ้าเราไม่รออะไรได้อยู่แล้ว กลางเดือนหน้า
เพราะว่าหนูจะได้ย้ายจากอันนู้นอันนี้ มานี่
ล่าสุดที่พาลูกค้าไปเลือกมาค่ะ
โรงรถ แล้วก็โรงงาน ต้องการโรงงานอีกอย่างหนึ่ง
ใช่แค่ลงรถกับ
เพราะว่าโรงงาน
โรงงาน
โรงงาน
ไม่ช้าครับโรงงานง่าย
เวลานี้มัน
ฝน
เละเทะไปหมด
ตกแล้วก็
ฝนตกมั่งอะไรมั่งแล้ว
กล่องเปียก
นี่ค่ะ
มันเป็นหลังคาแบบไม้เราขึ้นไปซ่อมไม่ได้อะยิ่งซ่อมมันยิ่ง
เราจะหมุนดูได้เป็น 3D แบบ
อ๋อแบบนี้เลย
ใช่
ฝนตกแล้วมันย้อย
แบบนี้คือเขาออกแบบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราก็จะได้เป็น
ใช่ครับ เราเลือกเราคือเนี่ยคือ material ของกระเบื้องจริงๆที่
ลิงก์แบบนี้มา
อ๋อแบบนี้อย่างนี้เลย
ร้าน ใช่ ชักโครกอ่างคือของจริงเลยแล้วก็มาใส่ลงในแบบนี้
อืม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 
ถ้าเราไม่ถูกใจปุ๊บเราก็เปลี่ยนได้เลย
เปลี่ยนได้เลย โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้
ผมถึงอยากให้ไปไงครับ
10 โมงนะ
ผมนัดกับ
แล้วก็จะตรงตามนี้เลย
ใช่ครับก็คือเนี่ยคือ material ของกระเบื้องที่เราเลือกจริงๆเลยรหัสนั้นเลยคือใส่รหัสของเขาไป
แบบ อ่าอืมอืมอืม
อันเนี้ยมันเป็นโปรแกรมของบุญถาวรเขาของเราไม่มีครับ
นี่ไง
อันนี้เป็นของลูกค้าจริงๆค่ะเป็นของพี่ตา
อ่ะ คุณแม่ดู
อ่า
คุณแม่ดูค่ะ
อันนี้บ้านใคร
บ้านพี่หน่อย
อืมเออบ้านคุณหน่อยบ้าน
อันนี้ล่าสุดค่ะ
เพิ่งไปมาเมื่อวานก่อน
หน่อย
สวยไม่สวยแล้วแต่เราเลือกลายครับ
ใช่ค่ะอยู่ที่เราเลือกเลย
ใช่
มันก็เป็นที่เราเลือกลาย
อ่า
ใช่
เน้นธีมสีเขียวค่ะเขียว
อ่า
อ๋ออันนี้เขาชอบแบบสีเขียวๆแต่เขาเขียวสวยนะ
ฟ้า
แต่มันสวยนะ
อ่อน
อ่า
สีเขียวอ่อนชอบเหมือนกันนะ
ๆอันนี้เขาอ่อนเขาอ่อน
เนี่ย
สีเขียวอ่อน
เนี่ยเราชอบอันไหนเราก็ไปเลือก
ก็ห้องน้ำข้างล่างได้เลย
เราก็ไปชี้ว่าเราชอบอันไหน
<laughs> แต่ข้างบนไม่เขียวอ่อนไม่เอานะ
ทำไมอะเธ
ไม่เอาไม่เอา
อต้องเอานะสีเขียวนะสีเขียว
โอ้ไม่เอา ไม่เอาอะ ขอสีแบบเรียบๆเลย เดี๋ยวจะ search อันนี้ไว้ก่อนเป็นแบบ guideline ให้เขาดูว่าเราต้องการประมาณนี้แล้วเดี๋ยวให้เขาช่วยออกแบบให้
ถ้ามี guideline
Guideline เขาดูว่าเราต้องการห้องน้ำโทนสีประมาณแต่หนูเคยส่งให้พี่บรรลบดูแล้ว ครั้งหนึ่งแต่อาจจะลืมไปแล้วเพราะพี่บรรลบลืมหมด
โอ้โหงานเยอะมากถึงต้องมี
<laughs> จริง
งานเยอะ
น้องๆมาคอยช่วยจำเนี่ยครับ
ให้พี่บรรลบดูเท่ากับไม่ให้ดูมีค่าเท่ากัน <laughs> มีค่าเท่ากันค่ะ เออ อืม นั่นแหละ
เดี๋ยวโอ๊ตก็วางแผนให้พี่เลยรถเจาะมาวันศุกร์จะได้เจาะ
แล้วมันจะไม่ได้มีปัญหากับตัวบ้านเนาะ
ไม่ครับเดี๋ยวทำแยกชักร่องไว้ครับคือ
อืม
ดินแล้วแข็งแล้วถามว่าตรงรอยฉาบเนี่ยเราต้องเบรกนะครับเบรก
ต้องมีร่อง
รอยฉาบที่เป็นรอยต่อมันจะลั่นมันจะร้าวอยู่แล้วแต่ถามว่าพังไหมมันไม่ได้พังครับแต่เราต้อง ใส่คิ้วใส่กู๊ปอย่างเงี้ยครับเบรกร่องไว้
ปิดมันใช่ไหม
ใช่ครับ
เข้าใจอยู่แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันจำเป็นต้องสร้างเราก็ลืมมาตั้งแต่ที่แรกไง
ประมาณ
ลืม
ปกติครับทุกหลังครับ
ใช่ เพราะว่าไม่ที่แรกหนูว่าจะทำไอ้ห้องเก็บของหนูว่าจะไปทำไว้ที่โรงรถแต่ว่ามัน
ไว้ลงรถบอกไว้ลงรถได้ไงเธอแล้วของในบ้านเธอเยอะแยะอย่างนู่นนี่นั่นน่ะเธอจะไปไว้ข้างบนไม่ได้หรอก เสื้อผ้าเธอไปงานมามันก็ต้องมาเก็บไว้นี่ ของเธอมันเยอะ
นี่เราผมมีวิธีจบแบบไม่ให้เห็นรอยอ่ะ 40ดีไซน์
อ๋อเธอถ้ามันมีมันก็จะมีตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับตรงนี้แล้วก็มุมโน้นด้านโน้นแค่นั้นนะครับ
ที่ต่อกัน แค่นั้น
มันเหมือนซุดไปแค่ เซนเดียวแค่มันซุดไม่เท่ากันอย่างครับมันต่อเข็มใหม่กับเข็มเก่าซุดไม่เท่ากันอยู่แล้วครับ มันก็จะเห็นเป็นรอยร้าว แต่เราเอาบัวใช้บัวแปะก็ได้เรายึดบัวฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งเราก็ปล่อยไว้ตรงนี้ก็ยิง
เบรกไป
PU มันคุณสมบัติเขายืดหยุ่นได้อยู่แล้ว
แล้วก็เอาบัวมาปิด
ใช่เราก็ไม่เห็นว่าเป็นรอยต่อ
โอเค โอเค
มันก็มีเทคนิคเยอะแยะครับ อาจจะเจาะ ถ้าจะให้เป็นเจาะนี่ก็ได้เจาะฝานี่ เจาะ นี่ก็ได้เพราะถ้าเราจะเอาชัวร์ๆใช่ไหม เป็นติ้งไม่ต้องไปไอ้นั่นเป็นฝา ติ้งมันอยู่นี่ เนี่ยประมาณสัก มัน ติ้งมันอยู่แถวๆนี้ครับ แล้วก็มา80นี่ก็ได้ เจาะนี่หลุมหนึ่ง ก็เป็นคานยื่นไปครับ เจาะนี่ก็เหมือนกัน รับมา80ก็เป็นคานยื่นหนึ่งหลุมสองหลุม ตรงนี้เหมือนกัน3 4ใช่ ที่เหลือเป็นคานยื่นไป จะได้ไม่ต้องไปเจาะโครงสร้างอยู่ ทำการเลยก็เลย โอเค
ความกว้างมันเท่าไหร่เนี่ยพี่บรรลบห
5 เมตรครั้บ
องเก็บของ
พอล็อกมัน5 คูณ 5อยู่แล้วครับ
อ๋อ5 คูณ 5 5 เมตรก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ
ก็คือเรายิงมานี่5กลับไปนู่น4ก็ได้กลับ
ได้
เกือบเท่าห้องนอนที่บ้านมั้ยนะห้องนอนนั้นเท่าไหร่
ไม่อันนั้นมันแค่3 เมตรกับ3 เมตร 50กับ
ห้องนอนน่ะเหรอที่นอนอยู่ทุกวันนี้นะ
อ่า
มันแคบจังอันนี้5 เมตร
อ่า
ใช่5 เมตร
ก็พื้นที่มีขนาดนั้นก็โอเคแล้วนะ
แคบมากเลย
อืม
ไม่โอเคอ่ะมันแคบ
ให้ได้ครับ
มันก็ตัวบ้านขนาดนั้นฟุตบาทขนาดนั้นก็โอเค
อันนี้ built-in กับผมปะเนี่ย
ก็
แล้ว
built-in น่ะหนูยังคิดอยู่ว่าหนูอาจจะไม่ได้บิวอะไรมาก
อ๋อ
เพราะว่า คือเป็นคนแบบว่าชอบเปลี่ยนมุมชอบอะไรแบบเนี้ยเราก็จะใช้วิธีการเอาเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่ร้านที่หนูเคยซื้อมาใส่เอา
อ๋อ ได้
ใช่อาจจะไม่ได้ built-in อะไรเยอะใช่ไม่บิวไม่บิว
อย่างนั้นก็เร็วครับ
แค่ งานม่านงานแอร์อะไรเสร็จก็น่าจะไม่ยุ่งยากแล้ว เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ชอบไปเลือกเองมากกว่า เอาเฟอร์นิเจอร์มาใส่